พวกตนก็ตอบไปบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็พยายามขี่รถหนี แต่คนร้ายก็ยิงมาอีกนัดหนึ่ง กระสุนฉลับนิดเดียว หลังจากนั้นเขาก็รีบขี่รถ
ผักเม็ก ผักกะเดา ขาดแต่ผักอีหินเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้กินผักที่อยู่ตามฮั้วตามสวนเจ้าของ ผักเม็ก ผักกระโดน เมนูซุปบักเขือเด้อค่ะมื้อนี้ ซุปมะเขือใส่น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ วันนี้ค่ะ ซุปมะเขือ ไข่ต้ม ผักเม็ก ผักกะเดา แต่บ่มีผักอีหินค่ะ ปลาวงทอด ปลาอีหื้อทอด ปลาอีหื้อ ปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้งทอด กินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ เมนูง่ายๆ ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ตามภาษายายเก๋นะคะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง